ที่สุดแล้วนะคะ โครงการเสาไฟกินรีล็อตใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ต้นนะคะรวมถึงโครงการอื่นๆ
ครับ
รวมแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทผ่านฉลุยจากทางสภาอบต.ราชาเทวะสมุทรปราการไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
มีคนงดออกเสียงด้วยนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว คนชนะเสียงชนะเนี่ยมันมากกว่านะคะก็เลยผ่านไปนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยผ่าน อืม
วันนี้เนี่ยนะคะเขามีการเรียกประชุมสภาอบต.เพื่อที่จะขออนุมัติการใช้เงินใช้เงินสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทเพื่อเดินหน้า สี่ โครงการค่ะ นอกเหนือจากโครงการจัดซื้อเสาไฟกินรีล็อตใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ต้นนะคะ วงเงิน หกสิบเก้า ล้านบาทแล้ว ยังมีโครงการจัดซื้อกล้องวงจรปิด สอง โครงการในวงเงิน ห้าสิบสี่ ล้านบาท โครงการปรับปรุงอาคารที่ทำการอบต.ราชาเทวะระยะที่สอง ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ที่ประชุมเนี่ยมีประธานสภาและสมาชิกเข้าร่วมประชุมทั้งหมด สิบสี่ คน มีสมาชิกแจ้งลา หนึ่ง คน ซึ่งผลการลงมติเห็นชอบ สิบต่อสี่ ค่ะอนุมัติเงินงบประมาณจ่ายขาดเงินสะสมในปี หกหก ในโครงการจัดซื้อเสาไฟกินรีแล้วก็โครงการอื่นๆ อย่างที่ว่าไปนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่นายทรงชัยนกขมิ้น นายกอบต.ราชาเทวะเสนอ หลังจากที่รู้คำตอบแล้วนะคะ นักข่าวพยายามที่จะขอสัมภาษณ์นายกอบต.ราชาเทวะ คุณทรงชัยนกขมิ้นนะ แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ ก็เห็นทางทีมประชาสัมพันธ์เนี่ยบอกนะคะว่า ออกไปจากสถานที่นี้แล้วนะคะ ทางด้านสมาชิกอบต.ราชาเทวะคุณสงวนชัยนันทจันทร์ท่านเป็นหนึ่งในคนที่ยกมืองดออกเสียงในวันลงมติบรรจุเสาไฟกินรีในแผนนะคะบอกเลยนะคะว่าผลประชุมเนี่ยเป็นไปตามที่คาดมีมติเป็นเอกฉันท์ สิบต่อสี่ เสียงอนุมัติงบ สี่ โครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทแต่ว่าในส่วนตัวนามสมาชิกเนี่ยนะคะยังข้องใจสงสัยว่าการติดตั้งเสาไฟกินรีในพื้นที่เอกชนส่วนบุคคลเนี่ยทำได้หรือเปล่าหรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบว่าสามารถเอางบของหลวงมาใช้ได้ไหมและทำโครงการงบประมาณจำนวนมากเนี่ยต้องมีผู้บริหารสูงสุดของข้าราชการประจำแต่นี่เนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีปลัดอบต.มาคัดกรองโครงการซึ่งถ้าหากว่ามีมาช่วยคัดกรองโครงการก็จะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกด้วยนะคะว่าโครงการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเร่งรัดมากเกินไปไม่ถึงสิบวันดังนั้นเตรียมเสนอเรื่องถึงมหาดไทยให้เข้ามาตรวจสอบแล้วนะคะว่าท้ายที่สุดมันโปร่งใสหรือเปล่าจะได้ไม่มีข้อโต้แย้งในอนาคตและที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะโครงการเสาไฟกินรีนะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยคนที่ไม่เห็นด้วย
อืม
คนที่มาร้องเรียนเขาร้องเรียนว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าในจุดอับของเสาไฟกินรีเนี่ยมีนะแล้วประเด็นคือมักจะดับไฟเนี่ยมักจะดับในช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไอเหตุการณ์ที่เกิดอาชญากรรมเนี่ยมันมาเกิดช่วง
อืม
ตีสองตีสามตีสี่ไปแล้วก็คือหลังจากดับไฟไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่มีคนร้องเรียนกันเข้ามาค่ะ
ครับ
ผมให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งว่า ท่านปลัดท่านย้ายไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกา แล้วโครงการประชาคมมาวันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาผ่านสภาวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็มาขออนุมัติงบเงินสะสมจ่ายขาดวันที่สามสิบ คือทั้งหมดทั้งมวลทำประมาณสักสิบวัน ครับ
ก็คือมีเรื่องสงสัยแค่สองข้อนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าสงสัยข้ออื่นท่านก็ตอบเฉยๆไปเรื่อยก็คือมันไม่ได้เป็นเนื้อเป็นน้ำ ผมบอกว่า โครงการพวกนี้จะต้องมีอีกต่อไป เพราะว่าการติดตั้งมันไม่มีระเบียบที่แน่นอนชัดเจนว่าอันไหนติดได้ อันไหนติดไม่ได้ก็ในเมื่อบ้านนี้ได้บ้านนี้ก็ต้องขอบ้านนี้ขอได้บ้านนี้ก็ต้องขอ มันลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อืมนี่แหละที่ตั้งข้อสังเกตนะสิบวันยี่สิบเอ็ดจัดประชุมเสร็จปุ๊บยี่สิบห้าขอความเห็นชอบผ่านเมื่อยี่สิบห้าเสร็จหลังจากนั้นประชุมพิจารณาขออนุมัติงบวันนี้นะฮะแต่จริงๆประเด็นที่เขามีการจัดประชุมนอกจากเรื่องของเสาไฟกินรีเนี่ยนะครับยังมีอีกสามโครงการในแผนพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะฮะเพื่อที่จะเอางบประมาณนี้แหละมาพัฒนาท้องถิ่นก็ขอความเห็นชอบตามขั้นตอนแต่คุณผู้ชมโครงการนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปปปช.ภาคหนึ่งเพิ่งแถลงความคืบหน้าการไต่สวนกรณีเสาไฟกินรีของอบต.ราชาเทวะเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับว่ามีการไต่สวนแยกตามปีงบประมาณที่จัดซื้อออกมาเป็นห้าสำนวนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วสองสำนวนกับคนที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสี่สิบคนครับส่วนอีกสามสำนวนอยู่ระหว่างการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะก็จะเร่งสรุปสำนวนที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่โดยเร็วต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนย้อนกลับไปคุณผู้ชมคดี โครงการจัดซื้อเสาไฟกินรีของอบต.ราชาเทวะเนี่ยถูกร้องเรียนกล่าวหามาตั้งแต่กลางปีหกสี่นะครับ จนปปช.เข้ามาตรวจสอบครับ การดำเนินการตรวจสอบจัดซื้อเนี่ยระหว่างปีงบประมาณห้าหกถึงปีงบประมาณหกสี่ วงเงินรวมนะฮะแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับนี่ฮะปีห้าหก หกสิบสี่ล้านปีห้าเจ็ด สองล้านกว่าปีหกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดจุดหกล้าน ปีหกสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดล้านพอมาปีหกสามขยับขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบห้าจุดเจ็ด และพอมาปีหกสี่ สามร้อยแปดสิบแปดจุดห้า ล้านบาทนะฮะ